ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ อ่าแอดจะลงเป็นลาวพัฒนาเนาะค่ะ ชุดสิบหน่วยบนมือนีซ่าพี่น้องเพราะว่าหยัง อ่าฮอตตะแล้วขาวดำเนาะค่ะฮอตกะแล้วก็เลย อ่าหลายอย่างมาในลงโตช้าแต่มาเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนเลยคำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ เด่นบนงวดที่แล้วของเราไปเลยได้พี่น้องเนาะค่ะมันจะ อ่าเฮ็ดมาหลุดไปแล้วงวดหนึ่งเนาะค่ะ งวดหนึ่งแล้วงวดว่างหันมาศูนย์อยู่ค่ะพี่น้อง ที่เด่นบนนะคะ โอ้ยพี่น้องจะเป็นคักแน่เนาะค่ะ จักสิอวยไปทาใดแน่เอาสู่พี่น้องสู่ เนาะค่ะ ชุดนี้ได้แปดสองสี่มือนี้สิมีให้เห็นบ่ที่บน นะคะ ที่บน เด่นบนมือนั่นศูนย์นี่เขาลงไปศูนย์สี่เจ็ด ก็เข้าที่เลขศูนย์ชนกันกับศูนย์นั่นเนาะที่เลขศูนย์ เข่าเข่าลุดลุดเป็นไปน้ำ อ่า มือนี่ชนกันอยู่ที่แปดกับสองพี่น้องเนาะค่ะมือนั้นชนศูนย์เนาะ ที่บนนะคะสิมาเห็นบ่พี่น้องว่า ไปเบิ่งสูตรที่สามว่าชนน้ำเขาบ่เจ้าบ่ บ่มานะคะ หลุดเนาะค่ะ ไปเบิ่งสูตรนี่เด้อบัดนี้พี่น้องว่า มันชนกันที่ตัวใด เลขห้าสองแปด ที่เด่นบน นะคะห้าสองแปดที่เด่นบน ฝ่าวฝ่าวมาตั้งเอาเดินศาสตร์เลยค่ะ ห้าสองแปดที่เด่นบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ อ่าแนวทางเฮาก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดเอานี่ใส่จักหน่อยก่อน ฝ่าวเนาะค่ะด้วยความฝ่าวของเฮาเนาะค่ะ โอ้ยจะแม่นชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมา จักแม่นอันใดแน่จักสิไปทาใดแน่เนาะค่ะ จักสิไปทาใดแน่ บ่แม่นของง่ายๆพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะ เอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องแคปเอา ชุดนี้ ชนกันที่ศูนย์มื้อนี้ชนกันที่แปดกับสอง สำหรับชุดที่เดินเนาะค่ะพี่น้องสำหรับชุดที่เดิน ชนกันที่ศูนย์งวดว่างหันมื้อนี้ชนแปดกับสองเด้อค่ะ แอดมีหลักสิบหลักหน่วยใหม่ออกมาเนาะค่ะสูตรใหม่ไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเบิ่งคลิปให้จบ เบิ่งเด่นบนอีกชุดนี้ก่อนเนาะค่ะได้หกกับสี่มาที่เลขหก ได้เจ็ดกับห้ามาที่เลขห้า ได้เก้ากับเจ็ดมาที่เลขเจ็ดเอามันเด่นหรือหน่วยเนาะบัดนี้ ได้ศูนย์กับแปดมาที่เลขศูนย์เนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องนะคะได้แอดขยายกล่องนิดนึง แผ่เมจิกไงกับใส่งานบ่ได้พี่น้อง จะมีปัญหาเป็นภูมิแพ้ถือกินเมจิก ไง อ่าเป็นไข่เลยก็มีหารังเทียเนาะค่ะ ไปดูสูตรที่สองเนาะค่ะพี่น้อง ได้ห้ากับศูนย์มาที่ห้า ได้เจ็ดกับสองมาที่สี่เจ็ด ได้ห้ากับศูนย์มาที่เลขศูนย์ นะคะ สูตรระยะสั้นพี่น้อง สำหรับชุดบนนะคะ ชนกันแล้วที่เลขหก นะคะ อันนี้หลายมือก้นมูเนาะค่ะได้สี่กับหนึ่งมาที่เลขสี่ทอกันตอนนี้เจ็ดกับสี่มาที่เลขเจ็ดเลขมาสี่เจ็ดเลยทีนี้พี่น้อง สามกับศูนย์มาที่เลขศูนย์อ๋อแสดงว่างวดที่แล้วชนศูนย์ เสียดายเนาะบัดย่ำไปขัดก็ไปขัดถือแต่ สูตรที่มันบ่เดินเนาะพี่น้องเนาะ บางครั้งก็ต้อง ยอมรับโชคชะตาเจ้าของค่ะ เอาเวลาเฮาบ่จับสูตรนั่นเขาดีดีบัดไปถอดออกมาไปถอดถือสูตรที่บ่เดินเนาะค่ะ ชนสี่กับหกที่บนสิมีบ่ค่ะ เอาไปต่อกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ชุดเด่นบน ไปดูหลักสิบบนเนาะค่ะหลักสิบบนสูตรใหม่ทั้งนั้นเลยสิเดินต่อบ่ค่ะ หลักสิบบนไปดูศูนย์สี่หกเข้าที่เลขสี่ สี่แปดศูนย์เข้าที่เลขสี่ สี่แปดศูนย์เข้าที่เลขศูนย์ที่หลักสิบบน มื้อนี้ได้หกศูนย์สองค่ะ วางหันเฮาชนเด่นบนอยู่ที่เลขหกกับเลขสี่ ได้หลักสิบบนที่เลขหกเนาะค่ะ ไปเบิ่งสูตรนี้อีกนะคะ สูตรนี้สี่แปดศูนย์ได้ที่เลขสี่ ศูนย์สี่หกเข้าที่เลขสี่ สี่แปดศูนย์เข้าที่เลขศูนย์อันสิบ่หนีไปใส่มันสิบสี่แปดศูนย์อยู่นี่บ่พี่น้อง นะคะ เอา มื้อนี้ส้นไปพี่น้องชนกันที่เลขศูนย์ ที่หลักสิบบนสิแมนบ่ เนาะค่ะ ไปดูหลักสิบสูตรต่อไปเนาะค่ะ ถัดออกมาจากสูตรนี้พี่น้อง สูตรนี้มันเป็นสูตรเก่าเนาะค่ะ สูตรเก่า แอดบ่ได้เอามันมาอ่ารีวิวมาแต่ที่แรกเพราะว่าสูตรนี้เขาใส่อยู่เนาะค่ะ เอาลงกลุ่มให้พี่น้องหนึ่งสี่หกเนาะค่ะ จะชนกันอยู่ที่ตัวใดแน่เอาได้หนึ่งสี่หก ไปดูสูตรต่อไป อ่านี่ค่ะพี่น้องได้สามกับหกที่นี่แอดจะเทียบชนให้พี่น้องเนาะค่ะ ว่าชนกันที่ตัวไหน ที่หลักสิบบนชนแล้วบ่มากก็มีดอกแต่ว่ามันเป็นวิธีทำของเฮาที่เอาสำหรับเอามาเทียบชนให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เนาะค่ะ เทียบชนให้พี่น้องเบิ่งว่าอ่ะชนตัวนี้สิมาบ่น้อชนแล้วบ่มาก็มีพี่น้อง เนาะค่ะ ชนแล้วไม่มาก็มี เพราะฉะนั้นขอให้มาเด้อค่ะมื้อนี้นะคะ เอาพี่น้องเบิ่งเอา แคปเอาชนกันที่เลขหกสามสูตร เลขสี่สองสูตรเลขศูนย์สองสูตรเนาะค่ะนอกนั้นป้าไป ที่หลักสิบบนไปต่อเลยเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ไปต่อที่หลักหน่วยบนชุดคลิปนี้จะเป็นคลิปบนนะคะ คลิปบน หลักสิบบนไปแล้วนะคะ ไปดูหลักหน่วยบนเดี๋ยวแอดจะสรุปออกมาให้อีกคลิปหนึ่งยังสิท่านเนาะค่ะ พร้อมกับใส่ชุดเต็มเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเจ็ดห้าเก้า ที่หลักหน่วยบนเข้าที่เลขห้า นะคะ เจ็ดห้าเก้าอีกเข้าที่เลขเจ็ด เจ็ดห้าเก้าอีกเข้าที่เลขเก้า เนาะค่ะ สิเดินต่อบ่พี่น้องว่าเนาะค่ะ ที่หลักหน่วยบน มื้อนี้ได้ห้าสามเจ็ดค่ะพี่น้องนะคะห้าสามเจ็ด สิมีมาให้เห็นบ่เนาะค่ะ ที่ห้าสามเจ็ดที่หลักหน่วยบนเนาะค่ะ ไปดูสูตรที่สองเนาะค่ะพี่น้องสูตรที่สองหลักหน่วยบนเด้อนี่ สี่ห้าศูนย์เนาะค่ะ ก็มาที่เลข ห้า เนาะค่ะ เจ็ดแปดสามก็มาที่เลขเจ็ด สามสี่เก้าก็มาที่เลขเก้าเนาะค่ะ สิมาบ่เนาะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ที่หลักหน่วยบนตอนนี้หลักหน่วยบนชนกันแล้วที่เลข เจ็ดกับเลขสามแมนบ่ค่ะพี่น้องค่ะไปเบิ่งสูตรต่อไปก่อนเนาะค่ะ ที่หลักหน่วยบน ไปดูสูตรนี้ ห้าเก้าสามก็ได้ที่เลขห้า เก้าสามเจ็ดก็เข้าที่เลขเจ็ดหลักหน่วยบน ห้าเก้าสามเข้าที่เลขเก้า มื้อนี้ห้าเก้าสาม ปรากฏว่า ชนที่เลข ใดพี่น้องเดี๋ยวค่ะจะเอาให้เบิ่ง ชนที่เลขห้ากับเลขสามแล้วสองสูตร ที่หลักหน่วยบนเนาะค่ะ หลักหน่วยบนสามสูตรชนกันที่สามใบคือเลขสาม รองห้าแล้วก็เจ็ดเนาะค่ะ รองห้าแล้วก็เจ็ดสิมาบอ เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ้งชุดสรุปเด้อแอดจะสรุปบนรางให้นะคะ อ่าส่วนเลขหลักสิบบ้องหัน นะคะ หลักสิบบ้องหันชนอยู่ที่ตัวใดเนี่ย เด้อพี่น้อง เดี๋ยว แอดเอานี่ลงไตแล้วล่ะเพราะว่าว่าหันเฮานำเสนอหลักหน่วยค่าอยู่เนาะบ่เป็นหยังแอดเขียนหัวข้อไว้อยู่ บ่ให้พี่น้องงงเนาะค่ะ สิออกนำรัฐบาลไทยอีกรอบบ่ ออกนำกลกันอยู่พ่อปานนี้บ่พี่น้องเนาะค่ะ หลักสิบอยู่ข้างล่างหลักหน่วยอยู่ข้างบนหลักสิบมีสี่สูตรชนกันที่เลขหกสามสูตร เลขศูนย์สองสูตรเลขสี่สองสูตรค่ะสิฟันตัวตัวที่ตัวมาแรงก็คือ หกสาม หกห้าหกเจ็ดเพราะว่าหาสองตัวที่หลักหน่วยเจ็ดสองตัว ถ้าพี่น้องจับหกได้เนี่ยถ้าพี่น้องจับศูนย์กับศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเท่านั้นเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจังไปสรุปชุดบนอีกตั้งหากเนาะพี่น้องเนาะแคปเอาเด้อค่ะ หลักสิบอยู่ข้างล่างแถวล่างสี่ใบหลักหน่วยแถวบนชนที่เลขสามสิมาจากแนวบ่พี่น้องว่า เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ